YouTube ชื่อว่าช่อง Krunan Channel นะครับ เปิดสอนวิชาภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ หนังสืออัปโหลดนะครับ เป็นหนังสืออัปโหลดวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม .สี่ ม .ห้า ม .หก ก็คือ upload สี่ upload ห้า และก็ upload หก นะครับ มาสอนลงในช่อง Krunan Channel แล้วนะครับ ขอบใจมากนะครับลูกนักเรียนทุกคนนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนะพอขึ้นหน้าใหม่คุณครูก็จะทักทายทีหนึ่งนะครับ เพราะต้องนำไปตัดต่อเป็นคลิปๆนะครับผม มาเรียนกันหน้า 58 นะครับของ upload หก แล้วนะครับนะของ upload หก นะครับหน้า 58 แล้วนะครับนะ นั่นคือ favorite ครับ favorite เนี่ยเวลาฝรั่งก็พูดก็พูดเหลือ สองพยางค์นะครับ เป็น favorite favorite นะครับ แค่ สองพยางค์จาก favorite ที่คนไทยอ่านอยู่เป็น favorite นะครับ vocabulary นะครับก็คือคำศัพท์ เรื่อง personal belongings นะครับ personal personal นี่เวลาพูดเร็วๆก็ personal นะ personal personal belongings นะครับคุณครูก็พยายามให้คล้ายฝรั่งมากที่สุดนะครับนะเท่าที่จะทำได้ แปลว่าข้าวของส่วนตัวนะครับ personal belongings คำสั่งที่หนึ่งก็บอกว่าให้ match the words นะครับ ให้จับคู่คำศัพท์ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบ กับ the pictures กับรูปภาพ A ถึง J ให้ listen and check ให้ฟังแล้วก็ตรวจสอบ then say then say แล้วก็ให้พูด ซึ่งคำศัพท์ที่คุณครูดูแล้วมันง่ายนะครับสำหรับนักเรียนชั้นม .หก ตรงนี้นักเรียนดูเองเลยนะครับนะคุณครูไม่ต้องจับคู่ให้นะครับนะ เพราะ mobile phone โทรศัพท์มือถือ เอ็ม พี สาม เครื่องเล่น เอ็ม พี สาม bike จักรยาน scarf ผ้าพันคอ sunglasses แว่นตาแว่นตากันแดดนะครับ cap หมวกแคปนะครับโรลเบลดก็คืออรองเท้าที่ใช้เล่นโรลเบลดนะครับ watch แปลว่านาฬิกา table อ่า tablet ก็คือแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กก็คือโน้ตบุ๊กดังนั้นไม่ต้องไปจับคู่นะครับนะง่ายมากๆสำหรับนักเรียนชั้นม .หก นี่นะครับรูปภาพ ไปดูข้อยากๆกันเลยนะครับ นั่นก็คือข้อ B เขาบอกว่า which of these objects do you often sometimes usually never use แปลว่านะครับ object ในที่นี้ไม่ได้แปลว่ากรรมนะครับ หรือไม่ได้แปลว่าวัตถุประสงค์ แต่แปลว่า วัตถุสิ่งสิ่งของคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำเดียวอาจจะแปลได้หลายอย่างนะครับ ดังนั้นเราต้องดูประโยคด้วยนะครับว่าแปลว่าอะไรดี ในประโยคนี้แปลว่าวัตถุสิ่งของนะครับ objects วัตถุสิ่งของชิ้นไหนในบรรดาวัตถุสิ่งของเหล่านี้นะครับ ที่ที่คุณใช้บ่อยมักจะใช้หรือนานๆใช้สักครั้งหนึ่งหรือไม่เคยใช้เลย ก็คือภาพเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ภาพนี้นะครับนะ ก็แล้วแต่นักเรียนจะตอบ คุณครูก็เลยนำมาให้เป็นตัวอย่างสั้นๆว่า I often use or uh, use an M P three player. I sometimes use a bike. I never use rollerblades. I usually wear a cap and sunglasses, et cetera et cetera แปลว่าเป็นต้นนะครับ เป็นภาษาละติน ทีนี้หลักไวยากรณ์ที่คุณครูอภินันท์ต้องการจะเสริมให้นักเรียนก็คือว่าคำว่า often คำว่า sometimes คำว่า never คำว่า usually นะครับ เขาเรียกว่า adverb of frequency ก็คือคำขยายกริยาที่บอกความถี่ ดังนั้นตามหลักไวยากรณ์ก็คือว่าตามด้วยคำกริยาช่องหนึ่งห้ามเติมอะไรทั้งสิ้นนะครับนักเรียนนะครับจำไว้เลยนะครับเดี๋ยวโทษทีครับแหมพูดผิด พูดผิดขออภัยอย่างยิ่งเลยนะครับ พูดผิดนะครับขออภัยนะครับคำกริยาไม่มีผลต่อประธานคำว่าคำกริยาไม่มีผลต่อประธานนั่นก็หมายความว่ายกตัวอย่างให้เห็นนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวมีไหมมีแต่ I นะครับนะ ถ้าเป็น he นะครับนะ he often use an M P three uh, player นะครับ ถ้าตรงนี้เป็น he นะครับนะ he use ตรงนี้ต้องใส่ s นะครับนะครับ ดังนั้นนะครับ often นะครับนะเข้าไปอยู่ในประโยคไหนไม่มีผลต่อลักษณะประโยคอ่ะเดี๋ยวนักเรียนอาจจะดูยากคำว่าไม่มีผลกับไม่มีผลเดี๋ยวครูนันพิมพ์ให้ดูดีกว่า เดี๋ยวเข้าใจยากนะครับนะอ้าวสมมุติเป็น modal verb นะครับนะ he can use an M P three นะครับ an M P three player นะครับนะครับ อย่างนี้นะครับผมขอเรียกว่า modal verb can ตัวนี้นะครับนะมีผลต่อประโยค นั่นก็หมายความว่านะครับถ้าไม่มี can เข้ามา use ตัวนี้นะครับต้องใส่ s นะครับ he he use an M P three อ่าต้องเขียน he use an M P three เข้ามาด้วยนะครับ he use an M P three player นะครับ use ตัวนี้ต้องใส่ s นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่สามนะครับกิริยาต้องเติม s ถ้าเป็นการกล่าวถึงประโยคในลักษณะของ present simple tense อันนี้หลักไวยากรณ์ม .หก นี่คงจะเข้าใจนะครับนะคุณครูไม่ต้องเน้นอะไรมากมาย แต่นะครับแต่ถ้าใช้ Adverb of frequency นะครับ คือคำว่า often คำว่า sometimes คำว่า always นะครับนะ ใส่ often เข้ามาเห็นไหมครับ use ก็ต้องตัด s ออกนะครับนะตามตัวอย่าง อย่างนี้แหละเขาเรียกว่า adverb of frequency นะครับ ไม่มีผลนะครับนะ ต่อนะครับ ไม่มีผลต่อประโยคนะครับ use ตรงนี้ยังต้องใส่ s นะครับนะเพราะประธานเป็น he นะครับนะไม่ได้ประธานเป็น I นะครับ ดูให้ดีนะครับนะ คุณครูก็พิมพ์ไปด้วยใจลอยนิดหนึ่งนะครับนะต้องขออภัยด้วยพยายามจะไม่ให้พูดผิดนะครับดูตรงนี้นะครับ ประธานเป็น I นี่กริยาไม่เติม s อยู่แล้วนะครับนะแต่ถ้าประธานเป็น he นะครับกริยาเติม s นะครับ often ใส่เข้ามาก็ไม่มีผลนะครับ often sometimes always นะครับ ถือว่าเป็น adverb of frequency มาใส่ในประโยค he use an เอ็ม พี ทรี นะครับ use ก็ยังต้องเติม s เหมือนเดิม แต่เมื่อไรเอา modal verb มาใส่นะครับนะ modal verb ก็คือ will would can could shall should may might เป็นต้นนะครับนำมาใส่เมื่อไหร่กิริยามีผลทันทีนะครับ ต้องตัด s ออกนะครับ อธิบายอย่างนี้นักเรียนจะได้เข้าใจได้ดียิ่งขึ้น ดังนั้นสรุปว่านะครับ adverb of frequency คือคำว่า often คำว่า sometimes คำว่า never คำว่า usually นะครับนะ ไปเติมในประโยคไหนก็แล้วแต่ไม่มีผลต่อกิริยานะครับ จบนะครับ นี่คือหลักไวยากรณ์ที่คุณครูจะเสริมให้ ไปต่อครับผมมาดูคำศัพท์กัน นั่นก็คือนะครับ hook on hook on แปลว่ายึดติดเสพติดนะครับนะ ยึดติดเสพติดในอะไรก็แล้วแต่ hook on phone box นะครับช่วงตอนหลังนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ เพราะมีมือถือกันหมดแล้วก็คือตู้โทรศัพท์ via นะครับ แปลว่าผ่านนะครับ shiny นะครับ แปลว่ามันวาว sleek ก็แปลว่าเงานะครับ คล้ายๆกัน feature นะครับ แปลว่ารูป แปลว่าลักษณะ แปลว่าคุณสมบัติ worn นะครับ ถ้าเป็นคำกริยานะครับ wear wore worn แปลว่าใส่ แต่ในที่นี้นะครับ เป็นคำคุณศัพท์นะครับ แปลว่าใช้จนเก่า หรือว่าเป็นสินค้ามือสอง หรือ second hand นั่นเองนะครับ worn on the move นะครับ ก็แปลอยู่ในศัพท์เดิมนั่นแหละนะครับ คืออยู่ในช่วงที่ขยับในขณะที่กำลังย้ายอยู่นะครับนะ on the move หรือว่าขณะกำลังเดิน ขณะกำลังเดินทาง ขณะกำลังเคลื่อนย้าย crash นะครับ แปลว่าชน แปลว่าพัง shell นะครับ บางคำก็แปลว่าหอยเลย แต่บางคำก็แปลแค่ว่าเปลือกนะครับนะเปลือกของถั่วก็ใช้คำว่า shell เหมือนกัน Scratch นะครับ แปลว่าขูด แปลว่าเกานะครับ Replace แปลว่าแทนที่ Up to date นะครับ ก็คือเป็น present นะครับ เป็นปัจจุบันนั่นเองนะครับ Up to date ก็คืออัปเดตนั่นเอง ภาษาไทยก็ใช้กันอยู่นะครับ ไปอัปเดตโทรศัพท์ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดหน่อยนะครับ Compact นะครับ แปลว่ากระทัดรัด ดังนั้นเรามาดูบทความกันนะครับ แล้วเอาคำศัพท์เหล่านั้นมาใช้เมื่อกี้ตามที่แปลไปให้นะครับ เขาบอกว่า Is there something you could live without? Is there something you could live without? ถ้าเกิดท่านที่ฟังภาษาอังกฤษออกก็คงจะแปลเข้าใจนะครับ แปลว่ามีบางสิ่งบางอย่างหรือไม่ในชีวิตนี้ที่คุณอาศัยอยู่โดยที่ปราศจากมันได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องมีมันก็ได้นะครับ เป็นคำถามขึ้นมาลอยๆ It seems we all have something that's really important in our day life, our everyday life. แต่มันดูเหมือนว่านะครับนะพวกเรานั้นจำเป็นต้องใช้บางสิ่งบางอย่างในชีวิตประจำวัน ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญทุกวันเลยในชีวิตเรา Meet Jess and Tom เรามาพบกับผู้ชายสองคนที่ชื่อว่า Jess และชื่อว่า Tom Two thirteen years old ทั้งคู่นั้นอายุ สิบเก้า ปี and read about the things they couldn't live without และมาอ่านดูเนื้อเรื่องที่เขานั้นไม่สามารถทิ้งมันได้เลยนะครับ ที่เขาที่เขานั้นขาดมันไม่ได้เลยนะครับ นักเรียนคงนึกออกนะครับ ก็คือเรื่องโทรศัพท์นี่แหละนะครับ เขากำลังสอนเรื่องโทรศัพท์ เรื่องแท็บเล็ตเรื่องสื่อนะครับ มาฟังกันนะครับว่าในหนังสือเขาเขียนว่าอย่างไรนะครับ คุณครูก็แปลตามหนังสือนะครับนะ เรื่องแรกนะครับเจสเป็นคนเขียน เจสบอกว่า mobile phone are the fastest way to communicate and I can't imagine how people live without them. Send letter โอ้ยาวเหลือเกินเอาแค่สั้นๆก่อนนะครับ เจสบอกว่าโทรศัพท์มือถือนั้นเป็นวิธีที่ใช้การสื่อสารติดต่อที่เร็วที่สุด และฉันก็นึกไม่ออกเลยว่าถ้าเกิดผู้คนไม่มีโทรศัพท์ใช้นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับประโยคแรก หรือนะครับเขาก็เลยตั้งคำถามขึ้นมาว่า หรือจะใช้วิธีส่งจดหมายเหมือนสมัยก่อนหรือ หรือจะไปใช้โทรศัพท์ตู้ตามตู้ตามถนนข้างทางข้างถนนหรือเขาก็เลยตอบว่า no thank ไม่หรอกเป็นไปไม่ได้แล้วตอนนี้ I send so many text message to friends every day ฉันได้ส่งข้อความตัวหนังสือไปให้เพื่อนทุกๆวัน I really can't count how many ฉันไม่สามารถที่จะนับได้เลยว่าฉันส่งไปจำนวนเท่าไหร่ในแต่ละวัน It's great way to say hi มันเป็นวิธีในการสื่อสารที่ดีเลยในการที่จะทักทายกับเพื่อน Share a joke or a latest gossip Share แบ่งปันนะครับ มุกตลกอะไรต่างๆ ให้เพื่อนได้ดู หรือส่งเรื่อง gossip นินทาดาราไปให้เพื่อนดู นี่ฟังครูก็แปลไปตามที่เอกสารเขาเขียนมานะครับ It is great way to say hi โอ้แปลไปแล้วเมื่อกี้ I make all my plans to meet people via text message ฉันนะครับนะได้วางแผนที่จะพบปะกับเพื่อนๆ โดยการนัดหมายกันผ่านทางข้อความ It's also easy and clear that way ซึ่งมันเป็นวิธีที่ง่ายและก็สะดวกมากนะครับคำว่า clear ในที่นี้คือสะอาดสดใสสะดวกมากเป็นวิธีที่สะดวกนะครับ way แปลว่าวิธี I really like my mobile phone ฉันชอบโทรศัพท์มือถือของฉันเหลือเกิน It has a sleek silver design อันนี้บอกนะครับนะว่าโทรศัพท์ของเขานั้นเป็นดีไซน์ที่ออกมาเป็นสีเงินนะครับ สีเงินที่มีเงาวาวนะครับ sleek ตามที่เราได้แปลไปเมื่อกี้ Load of feature คำว่า load of feature แปลว่ามีเวอร์ชันไม่ใช่มีเวอร์ชันมีแอปพลิเคชัน มีลูกเล่นนะให้เล่นมากมาย แปลอย่างนั้นก็ได้นะครับนะ Load of features เนี่ย And it's very easy to use และก็ง่ายในการใช้ I get a new mobile phone every time my old one look worn อันนี้แปลตามที่เขาเขียนมานะครับนะไม่ได้ต้องการให้นักเรียนปฏิบัติตามเรื่องอะไรทั้งสิ้นนะครับนะลูกนะฟังไว้เท่านั้น I get a new mobile ฉันจะซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่เสมอเลยทุกๆ ครั้งที่เห็นว่าเครื่องเดิมนั้นมันเก่าแล้ว มันดูเก่าแล้วล้าสมัยไปแล้วนะครับนะ look worn เมื่อกี้ worn ที่แปลว่าเก่าล้าสมัยหรือว่าเป็นมือสองไปแล้ว I also like to be up to date with the latest technology แปลให้กระชับได้ใจความไปมากกว่านั้นก็คือฉันฉันจะซื้อเครื่องใหม่ตลอดเลยเมื่อมีเวอร์ชันใหม่ๆออกมา แต่ถ้าแปลตามคำศัพท์แปลว่า I ฉัน also ด้วยเหมือนกัน like แปลว่าชอบ to be update ต้องการที่จะอัปเดตให้เป็นปัจจุบันด้วย the latest technology ด้วยเทคโนโลยีเทคโนโลยีที่ล่าสุด ก็คือแปลเป็นภาษาไทยให้เข้าใจง่ายก็คือซื้อเครื่องใหม่เสมอนะครับนะ เมื่อออกมารุ่นใหม่ๆ I feel lost without it แล้วฉันจะรู้สึกว่าฉันสูญเสียอะไรบางอย่างถ้าเกิดว่าไม่มีมัน จบจากเจส คุณครูมีคำแปลให้ด้วยนะครับคำแปลของคุณครูกับที่แปลไปสดๆเมื่อกี้อาจจะต่างกันบ้างนิดหน่อยนะครับนะ ด้วยการใส่มุกตลกอะไรก็ไปบ้าง แต่เนื้อหาสาระก็อยู่ในที่แปลไปเมื่อกี้นะครับ ทีนี้มาดูอีกคนหนึ่งนะครับ เขียนข้อความว่า I can use my tablet wherever I am แปลว่าฉันสามารถใช้แท็บเล็ตของฉันได้เมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันต้องการจะใช้ที่ไหนก็ได้นะครับ wherever. It's really compact and light and I can put it in my backpack when I am on the move. แปลว่าฉันนะครับอ๋อมันนะครับ really compact มันกระทัดรัดมาก และก็มีน้ำหนักเบา และฉันสามารถนำมันใส่ไปกระเป๋าสะพายเพ่เอ่อกระเป๋าเป้สะพาย ใส่เข้าไปใน backpack back แปลว่าหลัง backpack ก็คือกระเป๋าที่สะพายไว้ด้านหลัง หรือกระเป๋าเป้ When I am on the move เมื่อฉันต้องการไปที่ไหนๆก็ตาม ใส่กระเป๋าพกไปด้วยได้เลย No problem มันไม่ใช่เป็นปัญหาเลย I use it all the time on campus และก็ฉันใช้มันตลอดเวลาเมื่อฉันเรียนอยู่ที่สถาบันนะครับ campus แปลว่าโรงเรียน แปลว่ามหาวิทยาลัย แปลว่าสถาบัน You can get wireless internet nearly everywhere now. ซึ่งตอนนี้หนังสือนี้ออกมานะครับ น่าจะหมายถึงตอนที่สมัยนั้นสามารถใช้อินเทอร์เน็ตนะครับนะ Wi-Fi ที่สาธารณะนะครับนะได้ทุกที่เลย ซึ่งตอนนี้ก็ถ้าไม่รู้รหัสก็ใช้ไม่ได้นะครับนะ It's my way to stay in touch with friends. To stay in touch นะครับเป็นอ่า idiom นะครับนะ แปลเป็นไทยแปลว่านะครับ มันเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้เราได้ติดต่อสัมพันธ์กับเพื่อนๆ และครอบครัวได้อย่างสะดวกนะครับ I use my tablet to check email and go on Facebook. มันเป็นวิธีเดียวนะครับที่ฉันได้ใช้แท็บเล็ตเพื่อที่จะเช็คอีเมล แล้วก็เล่น Facebook นะครับ go on นี่ก็คือแปลว่าเล่นนั่นเอง แต่เขาห้ามใช้คำว่า play นะครับนะ ไม่ใช่เหมือนกับการเล่นกีฬา การเล่นกีฬาใช้ play ได้ play football แต่เล่น Facebook เนี่ยใช้ go on หรือว่าใช้ surf นะครับนะ surf the net surf on Facebook every day ทุกวัน I remember when my old tablet crashed and I can't connect any uh, anyone for days. That was really bad. คนที่ฟังภาษาอังกฤษเข้าใจรู้เลยนะครับนะ ฉันจำได้ว่าเมื่อแท็บเล็ตของฉันมันเก่านะครับ ใช้การไม่ได้หรือว่าไปโดนกระแทกอะไรมาแล้วก็เสียหายใช้ไม่ได้เนี่ย ฉันไม่สามารถติดต่อใครได้เลยสัก สี่ห้า วันนะครับ มันรู้สึกแย่จริงๆ อันนี้คือข้อความที่เขาเขียนมานะครับนะคุณครูก็แปลไปตามนั้น The tablet I have now is black and has a really cool red shell. แท็บเล็ตที่ฉันมีอยู่นั้นนะครับนะเป็นเครื่องสีดำและก็มี shell ในที่นี่ก็คือที่คุณครูบอกว่าคำว่าเปลือกในที่นี่ก็คือเคสนั่นเองนะครับ หรือว่ากรอบหรือปลอกนั่นเองนะครับนะหรือเคสเอาเป็นว่าเรียกให้ทันสมัยหน่อยเคสนะครับ เป็นเคสสีแดงสีแดงที่ cool cool ไม่ได้แปลว่าเย็นนะครับนะแปลว่าเท่นะครับ really แปลว่าจริงๆ That is a hard plastic นะครับ มันเป็นเคสเป็นพลาสติกแข็งๆนะครับนะ cover ก็คือเคสก็ใช้แน่นอนนะครับ ใช้ cover แปลว่าปก แปลว่าครอบคลุมนะครับ ก็คือใช้ใช้ครอบโทรศัพท์นั่นเองนะครับ That just snap on and protect it from scratch ซึ่งปกป้องไม่ให้โทรศัพท์นั้นไป scratch ไปขูดไปโดนอะไรข่วนนะครับ I have just bought the shell to replace the old leather case it is used to have. ฉันเพิ่งซื้อนะครับนะ เคสมาใหม่ ซื้อมาแทนที่อันเก่าซึ่งเป็นเคสหนังนะครับ ที่มันใช้จนชำรุดไปแล้วนะครับ ที่ฉันเคยใช้นะก็ไม่ได้บอกว่าชำรุดนะ บอกว่าฉันเคยใช้เคสเป็นหนังตอนนี้ก็ได้ซื้อมาใหม่แทน My tablet is only about six months old. ฉันได้ใช้แท็บเล็ตมาประมาณ หก เดือนนะครับ and look really modern แต่มันก็ยังดูเท่ดูทันสมัยอยู่ I can't picture my life without it. ถ้าแปลตามคำศัพท์นะครับ แปลว่าฉันไม่สามารถวาดภาพจินตนาการได้เลยนะครับ ว่าชีวิตฉันถ้าเกิดว่าไม่มีมันแล้วจะเป็นอย่างไร ประมาณนั้น ดังนั้นถ้านักเรียนอ่านสอง message นี้แล้วนะครับ ลองมาตอบคำถามตรงนี้กันดูนะครับ ซึ่งคำถามตรงนี้เป็นอ่าเป็นเป็นความความคิดของคุณครูเองนะครับ ตรงนี้ขอเน้นเลยนะครับนะไม่ได้ออกมาจากคู่มือครูนะครับนะเป็นความคิดของคุณครูเอง ก็นักเรียนลองนำไปเลียนแบบดูก็ได้นะครับนะแต่ไม่ต้องให้เหมือนจริงทีเดียวนะครับ นั่นก็คือเขาถามว่า read the first line in the text ให้นักเรียนอ่านบรรทัดแรกจากเนื้อความทั้งสองเนื้อความเมื่อกี้นะครับนะ Why is teenager hooked on this device? แปลว่านะครับทำไมวัยรุ่นทั้งสองคนนี้จะต้องยึดติดในอุปกรณ์ที่เขามีนะคำถามแรกนะครับคำถามแรกคุณครูตอบไว้ตรงนี้อ่ะมาตอบคำถามแรกกันก่อนก่อนที่จะไปเจอคำถามที่สองคำถามแรกถามว่าทำไมวัยรุ่นทั้งสองคนนี้จึงยึดติดในอุปกรณ์เหล่านี้ คุณครูก็ตอบว่า These teenagers are addicted to mobile phones and tablets because they feel comfortable using them to communicate with others. แปลเป็นไทยแปลว่าทั้งสองคนนี้นะครับวัยรุ่นสองคนนี้ addict ก็คือยึดติดอยู่ในโทรศัพท์มือถือและก็แท็บเล็ต เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่ามันสะดวกสบายง่ายนะครับในการที่จะใช้ติดต่อสื่อสารกับคนอื่นๆ อันนี้คือคำตอบของคุณครูเองนะครับนะ พอคำถามที่สองก็ถามว่า how do you think they use them แปลว่าคุณคิดอย่างไรที่พวกเขาใช้มัน ตามที่ได้อ่านเนื้อเรื่องมาทั้งสองเนื้อเรื่องเนี่ยคุณคิดอย่างไร ขอเน้นนะครับนะว่าตรงนี้เป็นความคิดของคุณครูเองนะครับนะ ไม่ใช่เป็นความคิดจากหนังสือที่เฉลยมาจากคู่มือครู ดังนั้นนักเรียนก็อาจจะมีความเห็นแตกต่างจากคุณครูนะครับ คุณครูคิดให้ความเห็นคิดเห็นอย่างนี้นะครับนะ ว่า I think they use it out of habit and feel unable to live without it แปลประโยคแรกแปลว่า ฉันคิดว่านะครับพวกเขาใช้มันจนติดเป็นนิสัยนะลูกลูกลูกฟังให้ดีนะ ตรงนี้ความเห็นของคุณครูนะหมายเหตุนะครับ อย่าไปตำหนิใครนะครับ คุณครูเป็นความเห็นของคุณครูเอง เขาใช้มันจนติดเป็นนิสัยและรู้สึกว่าไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ถ้าปราศจากมันอันนี้คือความคิดเห็นของคุณครูนะ แต่ว่านะครับ but if we go back to the the past คุณครูแปลไปทีละประโยคก็แล้วกันนะ ถ้าเรากลับคิดย้อนหลังไปในอดีตกาล หรือว่าในอดีต people didn't have cell phone ผู้คนนั้นไม่เคยมีโทรศัพท์มือถือใช้นะครับ and rarely have con contact with anybody และแทบจะไม่ได้ติดต่อสื่อสารอะไรกับใครเลยนะครับ ผู้คนในอดีตนะครับนะคุณครูให้ความหมายอย่างนี้นะครับนะครับ แล้วแทบจะไม่ต้องไปส่ง message อะไรทุกวันไม่ต้องไปส่งเรื่องตลกเหมือนที่เขาเขียนนะครับนะไม่ต้องไปส่ง gossip นินทาอะไรให้ใครรู้ทั้งสิ้นนะครับ คนสมัยก่อน They have a lot of free time to work ทำให้พวกเขาเหล่านั้นนะครับในอดีตมีเวลาว่างเยอะที่จะได้ทำงานนะครับนะ But แต่ว่า today's kids use their cell phone all time. They have no time for anything else. แต่เด็กๆสมัยนี้นะครับผมใช้โทรศัพท์มือถือตลอดเวลานะครับ พวกเขาไม่มีเวลาแม้จะกระทำสิ่งอื่นๆเลย นี่คือความคิดของคุณครูนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเป็นความคิดส่วนตัวนะครับ เพราะคุณครูก็ตอบไปตามที่หนังสือเขาถามมาว่า คุณมีความคิดอย่างไรที่เด็กๆเหล่านั้นใช้มัน โอเคนะครับ นักเรียนสามารถนำไปเปรียบเทียบนะครับ ในความรู้สึกนึกคิดของเด็กๆได้นะครับ จบนะครับตรงนี้ ไปต่อหน้า ห้าสิบเก้า ต่อ
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.